ช่อง 13 สยามไทย รวมพลคนไทย รับใช้แผ่นดิน ช่อง 13
ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลานยาก ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมเกียรติยศ ฟู เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจ ไฟประดุง บำรุง รักชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดิน ฟ้า วัฒนธรรมไทยชัยโย ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลานยาก ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมเกียรติยศ ฟูเฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงพี่น้องที่ชุมนุมทางการเมืองอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ เป็นการชุมนุมของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ และวันนี้ก็เป็นการชุมนุมต่อเนื่องจากวันตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมแล้วก็มีหลายกลุ่มหลายฝ่ายได้เข้าไปร่วมกันทำหน้าที่ในฐานะเป็นคนไทย เราเปิดรายการด้วยเพลงไทยรวมกำลังตั้งมั่นนะครับในช่วงของข้าศึกศัตรู เราก็ต้องรวมพลังโดย ถ้าไปที่หน่วยทหารแล้วก็จะเจอคำขวัญคำหนึ่งที่เขียนไว้ว่า ยามศึกเรารบยามสงบเราฝึก นั่นคือส่วนของพี่น้องกองทัพแห่งชาติ หรือพี่น้องทหารหารของพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเรื่องภายใน เราก็อาจจะเจอกับปัญหาของบางคนบางกลุ่มโดยเฉพาะนักการเมือง ซึ่งวันนี้พี่น้องประชาชนก็ต้องชุมนุมทางการเมืองในการที่จะหยุดการใช้อำนาจโดยไม่ชอบของนักการเมือง ซึ่งอ้างว่าเป็นการใช้อำนาจโดยประชาชนทำให้สังคมเกิดความสับสนว่าตกลงวันนี้ประเทศชาติ ไทย เกิดปัญหาอะไรกันแน่นะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็นปัญหาอันเกิดจากความล้าหลังไม่มีการปฏิรูป ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องการปฏิรูปมาหลายครั้งตั้งแต่ยุคท่านอดีตนายกท่านอนันต์ปัญญารชุน อดีตท่านนายกอภิสิทธิ์แล้วก็หลายกลุ่มหลายฝ่ายก็มีการพูดถึงการปฏิรูปมาหลายครั้งหลายหน แล้วก็บอกว่าการปฏิรูปเหล่านั้นก็ถูกเขียนไว้เป็นข้อกฎหมายให้กับพี่น้องประชาชนได้ศึกษาวางแนวทางที่จะดำเนินการอยู่แล้ว ในเรื่องความล้าหลังไม่ปฏิรูปจึงไม่ใช่ประเด็นที่ จะเป็นประเด็นใหญ่ในวันนี้ มีการถามต่อไปว่าถ้าเกิดมีการพูดถึงการปฏิรูปแล้ว แต่ทำไมยังเป็นปัญหา ก็มีการพูดกันต่อว่าแม้จะปฏิรูปแล้ว แต่ก็ไม่สามารถหยุดนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงได้ คำถามก็คือการปฏิรูปที่ยังไม่สามารถหยุดนักการเมืองโกงกินทุจริตคอร์รัปชันได้ กฎหมายที่มีอยู่สามารถจะจัดการกับคนเหล่านี้ได้หรือไม่ หลายท่านครูบาอาจารย์หลายท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านก็ไปเปิด หลักเกณฑ์กฎหมายดูก็พบว่ากฎหมายที่มีอยู่นั้นเพียงพอที่จะเอาผู้กระทำความผิดไปลงโทษ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเวลานี้เท่าที่พอจะสรุปกันได้ เพื่อไม่ให้สังคมไทยเกิดความสับสนก็คือ มันเกิดจากการที่คนโกงคนหนึ่ง หรือหลายคนก็ตามถูกจับได้ แต่ไม่อยากติดคุกเลยสร้างสถานการณ์ขึ้น ใน3ประเด็นนี้พี่น้องประชาชนช่วยกันตอบนะครับว่ามันเกิดจากประเด็นไหนกันแน่ ความล้าหลังของประเทศที่ยังไม่มีการปฏิรูป หรือมีการปฏิรูปแล้ว ไม่สามารถจัดการกับนักการเมืองโกงกินได้ หรือจัดการกับนักการเมืองโกงกินได้แต่ คนโกงที่ถูกจับได้เหล่านั้น ไม่อยากติดคุกเลยสร้างสถานการณ์ขึ้นมาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ นำผู้บริสุทธิ์มาสร้างสถานการณ์ทำลายบ้านทำลายเมืองจนกลายเป็นผู้กระทำความผิด หรือกรณีที่ผู้กระทำถูกตามหน้าที่ของกฎหมายแต่ใช้กลไกของลูกสมุนในการยัดข้อหาตั้งข้อหา ทำให้คนเหล่านั้นมีราคีแล้วกลายเป็นผู้ที่อยู่ในข่ายถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด เพื่อจะมาเข้าสู่จุดที่ว่า เลิกแล้วต่อกัน และไม่ต้องรับโทษ โดยไปออกกฎหมายพรบปลองดองก็ตามกฎหมายพรบนิรโทษกรรมก็ตามหรือแม้แต่กรณีจะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญบางประเด็นบางฉบับก็ตามเพื่อให้อำนาจเหล่านั้นกลับมาอยู่ในมือของคนโกงที่ถูกจับและไม่อยาก เข้าคุก ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนว่าเราจะช่วยการดำเนินการสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ชุมนุมอยู่ บริเวณสวนลุมพินี ก็เป็นการชุมนุมเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องประชาชนว่า วันนี้ เราจะต้องรวมพลังในการชุมนุมทางการเมืองเพื่อบอกถึงเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนอะไรบ้าง ที่เป็นความจำเป็นแต่ว่าสิ่งที่ ทำให้เราสับสนและทำให้เราไม่สามารถจะเข้าสู่เป้าหมายได้ก็คือการกำหนดเป้าหมายสุดท้ายที่หลายคนมองว่า ตกลงแล้ว เราจะก้าวข้ามทักษิณได้หรือไม่ แต่เมื่อเราสรุปถึงสาระเราก็จะพบว่าระบอบทักษิณนั้นได้สร้างสถานการณ์ ให้แก่บ้านเมืองยังไม่จบไม่สิ้นและนักการเมืองหลายคนก็อยู่ในอานัตวันนี้พี่น้องประชาชนหลายคนก็มีความสบายใจขึ้นนะครับ จากกรณีที่ผบ.ทบ.ผู้บัญชาการทหารบก ก็ได้ ให้คำเตือนโดยออกเป็น คำสัมภาษณ์นะครับผบ.ทบ.บอกว่าเตือนสสแนะให้ใช้สติในการแก้ปัญหา บางครั้งหลายครั้งที่พี่น้องประชาชนฟังผู้นำเหล่าทัพแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ แต่วันนี้ผู้นำเหล่าทัพหลายท่านก็ได้ให้สติ แล้วก็ได้บอกกล่าวกับคนที่กำลังอยู่ในข่ายที่จะต้องทำให้บ้านเมืองสงบแต่ไปสร้างความวุ่นวายว่าขอให้ใช้สติและนี่คือรายการ สามัคคีประชาชนนะครับซึ่งเป็นรายการส่งเสริมเพื่อพิทักษ์รักษาชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เราลองมาฟังดูนะครับว่าทางผบ.ทบ.ให้สัมภาษณ์อะไรบ้าง ผบ.ทบ.เตือนสสในสภาว่าประชาชนเฝ้ามองอยู่ แนะให้ยึดพระบรมราโชวาท ใช้สติแก้ปัญหาพาประเทศพ้นวิกฤต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก กล่าวถึงความวุ่นวายในการประชุมร่วมรัฐสภา <coughs> เพื่อพิจารณาเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า อยากขอให้ทุกฝ่ายยอมรับกติกาตามระบอบประชาธิปไตย ต้องแก้ให้ได้ ต้องหาจุดติดขัดให้เจอ สิ่งไหนที่สามารถผ่อนสั้นผ่อนยาวได้ ก็ขอให้ทำ อย่ามัวแต่ตีกันหรือทะเลาะกัน เพราะจะออกไปทั่วโลก ซึ่งเขาจับตามองอยู่ ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ มีการพูดว่า ผมไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก แต่ก็ต้องช่วยกันหาทางออก ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นแบบอย่างที่ประชาชนมองอยู่ เด็กๆก็มองอยู่ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ทหารขอเป็นกำลังใจให้ เราไม่ได้เข้าข้างใคร ขออยู่ตรงกลาง ทุกวันนี้ก็อดทนและพยายามตั้งรับกับปัญหาทุกอย่าง อย่างมีสติ และใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา ถ้าใช้ความรุนแรงหรือโมโหโกรธแค้นในการทำงาน ก็จะทำให้ปัญหาบานปลาย ทุกวันนี้มีคนไทยอพยพกลับจากต่างประเทศจำนวนมาก และอยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนั้นหรือเข้าใจว่าน่าจะเป็นประเทศอียิปต์นะครับ อยากให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนำสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมาเป็นบทเรียน ต้องระมัดระวังและขอให้ทำทุกอย่างให้เกิดความสงบ ถ้าไปขยายความก็ไม่จบ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม เพราะถือว่ามีพรรคพวกมาก ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่ว่าถ้าเกิดไปขยายความโดยถือว่ามีพรรคพวกมาก ก็จะเข้าประเด็นที่เราเคยพูดกันอยู่เนืองๆก็คือพวกมากลากไป และวันนี้สภาผู้แทนราษฎรรัฐสภากำลังอยู่ในภาวะแบบนี้ ท่านผบ.ทบ.ก็ได้ให้ความคิดความเห็นเพิ่มเติมว่า ผมพยายามยึดมั่นในแนวทางและพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าต้องแก้ปัญหาอย่างมีสติ คิดก่อนทำ ที่ผมพูดไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้น แต่พูดในฐานะคนไทยและเป็นผบ.ทบ.อยากขอร้องทุกภาคส่วน ขอให้ลดกันบ้าง ไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีทางที่จะเจอกันได้ โดยใช้กฎหมายเป็นหลักด้วยความเที่ยงธรรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดในภาวะขณะนี้ ถ้าเราได้ดูจากสาระความเป็นจริงก็จะพบว่ามีการใช้กฎหมายโดยไม่ยืนอยู่บนหลักของความเที่ยงธรรม และเนื่องจากว่ามี จำนวนคนยกมือมากกว่าเลยพยายามจะใช้อำนาจเหล่านั้นซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยนะครับกรณีที่ประธานรัฐสภา เรียกกำลังตำรวจปราบจลาจลเข้าไปใช้บริการในสภาผู้แทนราษฎรและกำลังเป็นประเด็นอยู่ในเวลานี้นะครับนั้นข้อคิดข้อเห็นของผบ.ทบ.ในการที่จะเสนอให้ ทุกฝ่ายได้ใช้กฎหมายตามหลักความเที่ยงธรรม ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเก็บมาคิด เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้ประเทศไทยจะได้หลุดพ้นจากห้วงเวลาที่น่าเป็นห่วงเสียที สิ่งไหนที่ต้องไปแก้ด้วยกฎหมายก็ทำ แต่อย่าทำลายกฎกติกาของประเทศ ทุกคนต้องระมัดระวังในการแสดงออกทางการเมือง ในระบอบประชาธิปไตยไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงเหมือนบางประเทศ ผมมองทุกอย่างด้วยความเป็นห่วง แต่ทหารก็มีหน้าที่เฉพาะ และมีกฎกติกามากมาย ออกนอกกรอบไม่ได้ จึงอยากให้ทุกคนช่วยกันระมัดระวังสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดอันตรายแก่ประเทศ ซึ่งทุกวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ยังทรงไม่แข็งแรง อยากให้ทุกคนทำสิ่งที่ดีเพื่อถวายพระองค์ท่าน ให้ทรงพระสำราญและสบายพระราชฤทัย พลเอกประยุทธ์กล่าว พี่น้องประชาชนได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของ <coughs> ผบ.ทบ.หลายครั้งนะครับก็รู้สึกไม่ค่อย สบายใจนักและการให้สัมภาษณ์หลายครั้งก็ทำให้พี่น้องประชาชนเป็นห่วง แต่การให้สัมภาษณ์ในคราวนี้ดูเหมือนจะพยายามให้สติกับผู้ที่เกี่ยวข้องเหมือนกับพี่น้องประชาชนเคยตั้งคำถามว่า ในหลายเรื่องฝ่ายกองทัพ ให้ข้อแนะนำกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้หรือไม่ในฐานะที่กองทัพเป็นผู้ดูแลความมั่นคงทั้งภายในและภายนอกราชอาณาจักร วันนี้ก็เข้าใจว่าทางผู้นำเหล่าทัพก็ได้ทำหน้าที่ในสิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงผู้นำเหล่าทัพก่อนหน้านี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ ตัวแทนแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะครับที่สอบถามกรณีไทยกรณีของพระวิหาร ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้นำมาลงโดย ยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยมีการพูดคุยกันวันที่ 15 สิงหาคม แล้วก็ให้ไปตรวจสอบข้อมูลดูว่าตกลงแล้วกองทัพมีท่าทีเกี่ยวกับคดีพระวิหารอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าท่าทีของกองทัพมีลักษณะที่จะต้องปฏิบัติตามศาลโลกพี่น้องประชาชนก็จะไม่สบายใจในประเด็นนี้เนื่องจากว่า ไทยไม่ได้อยู่ในอาณัติของศาลโลกและถ้าปฏิบัติตามศาลโลกเมื่อใดก็ตามก็จะเกิดภาวะที่ไปตกอยู่ในอำนาจของประเทศมหาอำนาจซึ่งทำให้ไทยอาจจะต้องสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนซึ่งนักการเมืองไทยและนักการเมืองกัมพูชาสมคบกันทำเรื่องนี้และมีส่วนพาดพิงไปถึงอ่าวไทยซึ่งเป็นทรัพยากรซึ่งพี่น้องประชาชนทราบดีอยู่แล้ว